สวัสดีครับ นี่ก็จะมารีวิวเจ้าตัว Mobile Mini นะครับ Mobile Mini ฝีมือ การ Modify ของทางร้านนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับ volume ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดในตัวนะครับ เวลาเปิดปุ๊บไฟแดงจะติดนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ จะมีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่ชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้ประมาณวันถึง2วันนะครับ เวลาชาร์จจะเป็นสีแดงนะครับ เวลาเต็มแล้วจะเป็นสีฟ้านะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีบอกนะครับว่า อะไรบ้างนะครับ แบตนะครับ แบตก็คือชาร์จแบตภายในตัวนะครับ phone ก็คือชาร์จโทรศัพท์นะครับ ต้องแยกการทำงานกันนะครับ ไม่งั้นมันจะ มีเสียง รบกวนเยอะนะครับ โอเคอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมา แนะนำข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะครับ สีแดงนี่คือ สวิตช์เปิดปิดโทรศัพท์นะครับ ถัดไปตัวนี้เป็นตัวลดเสียงโทรศัพท์ ถัดไปตัวหนึ่งเป็นตัวเพิ่มเสียงโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้นี่เป็นระบบใช้ได้กับแอป zello และ ts3 นะครับ ใครซื้อตัวรุ่นนี้ไปนะครับผมจะเติมเน็ตให้ 1 เดือนนะครับ เป็นเน็ตของ AIS นะครับผมสามารถใช้ได้ แทบทุกพื้นที่นะครับของประเทศไทยนะครับผม โอเคอ่ะมาลอง ดูกันนะครับ นี่นะครับ พอเปิดแล้วนะครับ ผมก็ สไลด์ขึ้นไปนะครับ นี่ไปนะครับสไลด์ขึ้นไปจะได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็เปิด screen on นะครับ เพื่อให้หน้าจอมันติดตลอดนะครับ แต่ตัวเนี้ย screen on จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ แต่ ผมได้เซตให้เมื่อเวลาชาร์จนะครับ ชาร์จโทรศัพท์เนี่ย เราชาร์จไว้เนี่ย ผมให้เซตไม่ให้หน้าจอมันดับนะครับ มันก็จะไม่ดับนะครับ โอเค นี่เปิด screen on เพื่อความสว่างนะครับ โอเค ตอนนี้ก็แบตเตอรี่กำลังชาร์จนะครับ ที่ 77%นะครับ เดี๋ยวเรามา test ที่ zello ก่อนนะครับ test zello เดี๋ยวขอ test ในโหมด Echo นะครับ โอเคนะครับ test โหมด Echo ทดสอบนะครับ ขออนุญาต เคลียร์สายไมค์นิดนึง โอเค ทดสอบ 1 2 3 ทดสอบทดสอบ
ทดสอบ1 2 3ทดสอบทดสอบ
ครับนี่ volume เร่งไว้นิดเดียวนะครับ เร่งไว้ครึ่งเดียวนะครับ โอเคลองฟังช่องที่เขา มีการใช้งานนะครับ มีไหม หรือจะเงียบ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4
สอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4
ครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้ zello นะครับผม ก็เดี๋ยวจะไป test ts3 นะครับ ts3 ts3 เนี่ยขอ test ที่ห้อง CH1 นะครับ CH1 โอเค กดคีย์นะครับ ถ้าใครใช้ ts3 นี่ก็สบายๆเลยนะครับผม ทดสอบทดสอบทดสอบ
5จากพระนครเปลี่ยน
test เองครับ
5จากพระนครเปลี่ยน
test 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 ครับเสียงดังเสียงดังดีเลยนะครับ test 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 test
เพิ่มเติมคดีผู้ถูกไฟฟ้าช็อตภายในหมู่บ้านพัดสอนได้สติในแรกในเหตุของที่สน.สารแดงยืนยันจากรพ.ราชพัฒน์ว่าเสียชีวิตด้วยเหตุทำ CPR ไม่เป็นผลช่วงนี้ แนะนำแจ้งความที่สน.สารแดง
โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ ใครซื้อไปก็ผมเติมเน็ตให้1เดือนนะครับเติมเน็ตให้1เดือน แล้วก็เดือนถัดไปก็เติม50บาทนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งเดือนครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับจบการ test ครับ